ดีจ้า วันนี้เราพามาเที่ยวสวนส้ม
พาเขามาเที่ยวแล้วก็
อุ้ยลูกใหญ่
เก็บ แม่ได้เขา
ที่แม่สิน
พาเขามาเที่ยว
อำเภอศรีสัชนาลัยไลไลไลจังหวัดสุโขทัยนะคะ
แล้วก็ นี่มันยังไม่แดงไอ้ตรงนี้ ต้นกัน
อันนี้ยังยังเก็บไม่ได้ใช่ไหมอา
ฮะเขาฉีดยาเปล่าไม่ได้ถามเขา
แต่ลูกโตเนาะ ลูกบึ้มเลย น่าจะได้ น่าจะได้ราคาดี ลูกใหญ่
ราคาถูกละ
ฮะ
ถูก
ส้มถูกใช่ไหม แต่ส้มแม่สินอร่อย อร่อย นี่ นี่ มาก็อาจี อันนี้แหม่ม อืม อันนี้
เนี่ย
มาจากปากช่อง
มันมันก็แดงเลยนะแหม่มเปรี้ยว
อืม
อืมจะแดง
จ้ะ
บอกไม่กิน
ลองชิมดิ ลองชิมสิ เป็นไง ใช้ได้ยัง
เขาอนุญาตแล้วเราไม่จะเก็บไปไปเยอะแค่ชิม
แค่ชิมอะเนาะ ถ้าลูกเหลืองนี่ก็ได้แล้ว
จืดเนาะมันนี่
อันนี้วิว
จืด
วิวทิวทัศน์
มันไปยืนตรงนู้นก็เห็นเลย
วิวสวย
กระปัว
ไหนชิมซิ
ราคาไม่ค่อยดีส่วนจะไม่เขียง
อืม
ทีนี้เป็นไงเห็นเห็นตำลึงสันงกอ่ะ
เก็บหมด
ปีแล้วนะไอ้ปู
อืม เปรี้ยวหวาน
ปีแล้วเนาะ
อร่อย
มานั่งขายรูปกันหัวเราะกันคนทุกโขทัยมา
อืม
ปีนี้มันไม่สวย มันก็ได้แล้วเนี่ย
แม่มันนะมา
กินได้แล้ว นี่มาทางนี้กินยาให้เลย
อืม
อืม ยา
อาตรงนี้กี่ไร่คะเนี่ย
นี่ก็เยอะไป
อันนี้จะลูกเล็กนิดนึง
ซะก็อยู่ริมห้วยนู่นน่ะนั่นนั่นนั่นไอ้ทุเรียนนั่นเห็นไหมต้นทุเรียน
อืม อื
ก็ทุเรียนโตแล้วนะ
ม น่าน่าจะได้ลูกแล้วมั้ง
ทุเรียน
สามสี่ปีแล้วสามสองสามปีสามปี
นางศาสตร์ มันอีกเจ้าหนึ่งไม่ใช่ของเขา
อืม
มีทุเรียนด้วย
อาปลูกนานยังทุเรียนของอา
นะปลูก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 เมื่อฝนเนี่ย
ฝน
โอ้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 
ก่อนหรือว่าฝน
เมื่อเดือนที่แล้ว
ทำอะไรไม่ใช่ช่วยนะก็ลาขายเอาตังค์เขาเถอะนะ
ขายลูกสาวเหรอ
อืมไอ้ต้นไม้น่ะ เอาไว้ค่ากับข้าวแม่ก็โอนเข้าบัญชีมานะหมอ
<laughs> อืม อื ม
ขายเป็นชื่อเขาโอนเข้าบัญชีเขาเอง
ฉลาด เอาของคนขายนี่ คนโพสต์ขายอะเนาะ
อืมใช่
อืม
อืมต้องเดินไปไกลจะมองเห็นวิวมั้ง เดี๋ยวตาจะดี มีผลเสีย จะหาให้เอาของที่รถเลยก็